รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
ชอบไหมชอบ
ทำดีมีคนรู้ วุฒิสภาโดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา นำโดยนายพีรศักดิ์ พอจิต สมาชิกวุฒิสภา ประธานกรรมการ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยาม เพ็งพานิชภักดี สมาชิกวุฒิสภา นายถาวร เทพวิมลเพชรกุล สมาชิกวุฒิสภา นายอภิชาติ โตดิลกเวช สมาชิกวุฒิสภา และคณะกรรมการ เดินทางลงพื้นที่โรงพยาบาลสนาม กรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์จังหวัดสระบุรี เพื่อมอบเครื่องตรวจจับความอิ่มตัวของออกซิเจน หน้ากากอนามัย ชุด PPE น้ำดื่ม และอุปกรณ์สำนักงาน เมื่อวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม 2564 จากนั้นเดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดสระบุรี เพื่อมอบหน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ ชุด PPE ข้าวสาร เฟสชิลด์ แผ่นรองซับ และเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระบุรี จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีนายแมนรัตน์ รัตนสุคน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นผู้แทนรับมอบ เพื่อส่งต่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ผู้ป่วยติดเตียง และประชาชนผู้ได้รับผลกระทบต่อไป ในโอกาสนี้ คณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา ได้ร่วมประชุมหารือกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสระบุรี เพื่อรับฟังข้อมูลการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และสภาพปัญหาในการควบคุมโรคในพื้นที่จังหวัดสระบุรี นอกจากนี้นายพีรศักดิ์ พอจิต ประธานกรรมการ ได้เปิดเผยวัตถุประสงค์การลงพื้นที่จังหวัดสระบุรี เนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีประชาชนเข้าออกจังหวัดจำนวนมาก เพราะมีเขตรอยต่อกับหลายจังหวัด และยังเป็นพื้นที่ที่มีโรงงานขนาดใหญ่ จึงเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เสี่ยง และยังขาดการช่วยเหลือ ซึ่งหลังจากนี้จะมีการลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือในพื้นที่สีแดงเข้ม อาทิ จังหวัดนนทบุรี สมุทรปราการ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชน และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทุกคน ยืนยันสมาชิกวุฒิสภาไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน
อย่างที่ทราบกันโดยทั่วถึงกันแล้วนะครับว่า สถานการณ์ ของประเทศไทยในขณะนี้เรื่องใหญ่ที่สุด คงไม่ใช่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญหรือเรื่องอะไรนะผมว่าเรื่องโควิดน่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด ซึ่ง เรื่องใหญ่ๆอย่างนี้ ก็เป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนใน สังคมของเราที่จะต้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะฝ่าฟันวิกฤตโควิดนี้ไปให้ด้วยกันนะครับ วุฒิสภาก็เช่นเดียวกันครับ เราก็นอกจากบทบาทหน้าที่ในการทำเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติแล้ว เรา ตอนนี้แทบ ทุกคณะกรรมาธิการทุกคณะกรรมการในวุฒิสภา ก็ต้องออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของโควิด มาให้กำลังใจนะครับมาสนับสนุนปัจจัย ทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำได้ และขณะเดียวกันก็มาดูสภาพปัญหา มาสอบถามปัญหาในพื้นที่ที่เราลงพื้นที่ไป อย่างวันนี้เราก็ขออนุญาตทางจังหวัดสระบุรีที่ท่านก็มีภารกิจหนักกันอยู่แล้วว่าขอให้ทางคณะ กรรมการสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมของวุฒิสภาเนี่ยได้มาลงพื้นที่เพื่อมามอบสิ่งของมาให้กำลังใจ และมาขอหารือร่วมกันว่า ท่านมีปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างไรบ้าง ซึ่งทาง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ พร้อมกับทีมงานของท่านไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3ท่านท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ภาคท้องถิ่นนะครับแล้วที่จังหวัดสระบุรีก็มีเขาเรียกว่ามีของดี อยู่ก็คือมีกำลังทางทหารที่มี กำลังพลมีอาคารสถานที่ก็ได้สนับสนุนให้เป็นโรงงานโรงพยาบาลสนามที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก โดยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากภาคเอกชนในพื้นที่อีกนะครับก็ได้ไปดูของจริงมาแล้วนะครับก็ ขอให้กำลังใจทางจังหวัดสระบุรี ทีมงานดีมากนะฮะ แต่ว่าเราก็รับทราบปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่จะช่วยบรรเทาแก้ไขในระดับนโยบายต่อไป
ครับในนามของจังหวัดสระบุรีครับก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มอบหมายให้ผมนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้มากราบขอบคุณท่าน สมาชิกวุฒิสภานะครับโดยการนำของท่านพีรศักดิ์นะครับแล้วก็คณะเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็จังหวัดสระบุรีก็พร้อมนะครับในการที่จะทำงานดูแลพี่น้องประชาชนนะครับให้ผ่านพ้นภัยวิกฤตไปได้ด้วยดีตามนโยบายของรัฐบาลครับก็สิ่งที่ท่านได้กรุณามาตรวจเยี่ยมนี่ก็เป็นกำลังใจที่สำคัญแล้วก็ให้คำแนะนำที่จะเป็นประโยชน์ซึ่งส่วนราชการต่างๆนะครับแล้วภาคเอกชนองค์กรปกครองท้องถิ่นก็พร้อมที่จะนำแนวทางดังกล่าวเนี่ยไปใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์กับจังหวัดสระบุรีต่อไปในอนาคตครับขอกราบขอบพระคุณท่านครับ ขอบคุณท่านครับขอบคุณครับ
สีสันแห่งกองทัพ สีสันแห่งกองทัพ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต ณ ชั้น G อาคารเบญจรังสฤษฎิ์ ททบ. 5 โดยมีพลโทรังสีกิติยานทรัพย์ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ ผู้ประกาศข่าวของสถานี รวมทั้งหน่วยทหาร หน่วยงานข้างเคียง และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม ปัจจุบันจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้สถานพยาบาลเกิดวิกฤตภาวะขาดแคลนเลือดที่ไม่เพียงพอในการใช้รักษาผู้ป่วย เนื่องจากมีจำนวนผู้มาบริจาคโลหิตลดลง ททบ. 5 ขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความช่วยเหลือสถานพยาบาล บรรเทาปัญหาการขาดแคลนโลหิต โดยได้ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อรับบริจาคโลหิตจากเจ้าหน้าที่สถานีและประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นการจัดหาโลหิตสำรองไว้สำหรับผู้ป่วย หรือผู้บาดเจ็บที่ต้องได้รับโลหิตในการช่วยชีวิตผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาหรือรอการผ่าตัด รวมถึงผู้ป่วยฉุกเฉิน และผู้ป่วยโรคเลือดที่จำเป็นต้องใช้เลือด ที่ผ่านมาททบ. 5 ได้ร่วมรณรงค์และจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตมาอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นความเสียสละและส่งเสริมการทำความดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ซึ่งทางททบ. 5 ยังคงเดินหน้าตามนโยบายการเป็นทีวีสาธารณะเพื่อความมั่นคง พร้อมนำคุณค่าสู่สังคมไทยต่อไป ทั้งนี้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 โดยมีระบบคัดกรองความเสี่ยง วัดอุณหภูมิทั้งเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานและผู้บริจาค อีกทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับการประเมินความเสี่ยงก่อนมาปฏิบัติงาน รวมถึงการทำความสะอาดอุปกรณ์ และสถานที่รับบริจาคตลอดเวลาด้วยค่ะ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเนี่ยก็ได้ ดำเนินการในกิจกรรมนี้มาเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะครับ ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีการบริจาคโลหิตเนี่ย2ครั้งนะครับ ซึ่งปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับปีนี้จะมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะหาในโอกาสที่เหมาะสมนะฮะก็ต้องดูจากสถานการณ์การระบาดของโควิดด้วยนะครับ ก็ทางกองทัพบกนะฮะโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเนี่ยมีความยินดีอยู่แล้วนะครับที่จะบริจาคโลหิตเพื่อช่วยประชาชนนะฮะ ในยามวิกฤต โควิดแบบนี้นะครับขอบคุณฮะ
ส่วนตัวก็ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้เพราะว่าจะเป็นการช่วยเหลือชีวิตของผู้ป่วยได้แล้วก็เป็นการช่วยเหลือในภาวะสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ด้วยค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน ทำดีมีคนรู้ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมที่ทางมูลนิธิราชสกุลอาภากร ในพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ โดยหม่อมราชวงศ์จิยากรอาภากร เสสเวช ประธานกรรมการมูลนิธิ ร่วมด้วยรองศาสตราจารย์ ดร.วิไลลักษณ์ สกุลภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน พลเรือเอกไพโรจน์แก่นสาร ประธานกรรมการบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน และดร.สฤษดิ์เกียรติแจ่มสมบูรณ์ ประธานกรรมการบริหารเจ้าของรายการ Hotline Thailand ได้ร่วมกันทำพิธีมอบถุงยางชีพ หน้ากากอนามัยและชุด PPE ให้กับพลเรือตรีสุรสิงห์ประภัยพานิช รองเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2564 และเป็นการร่วมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม 2564 ณ อาสมหมอพร โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือค่ะ
ในเดือนสิงหาคมเนี่ยมูลนิธิราชสกุลอาภากรนะคะได้ร่วมกับบริษัท Professional Waste Technology นะคะซึ่งมีดร.วิไลลักษณ์สกุลภักดีเนี่ยก็มาร่วมงานด้วยนะคะเราได้มีการแจกหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ชุด PPE แล้วก็ถุง ของกรมหลวงชุมพรก็คือถุงหมอพรห่วงใยแล้วก็ให้พลังใจให้กับผู้ป่วยโควิดซึ่งทางโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะวันนี้ท่านรองนะคะท่านรองเจ้ากรมนะคะท่านก็ได้มาร่วมรับงานเราในวันนี้ก็ขอ บุญกุศลนะคะที่พวกเรามีพลังใจเพิ่มให้กับทุกๆคนเนี่ยก็ทำให้ทุกๆคนได้หายจากโควิดนะคะ19 ซึ่งก็ระบาดอยู่ในประเทศไทยมากมาย แต่ด้วยความห่วงใยของพวกเราทุกคน อะไรที่เราทำได้เราก็อยากจะมอบให้นะคะ และก็หวังว่าทุกๆคนก็คงจะหายป่วยในเร็ววันนี้ ด้วย บารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บารมีของเจ้านายทุกพระองค์ ก็จะร่วมกันในการที่จะส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ก็กับผมในนามของกรมแพทย์ทหารเรือนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ มูลนิธิราชนุกูลอาภากร แล้วก็บริษัท Professional Waste Technology ครับ ที่อุตส่าห์มามอบของในวันนี้ทั้งถุงยางชีพชุด PPE แล้วก็ หน้ากากอนามัยนะครับคิดว่า ของเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ทั้งแก่กำลังพลแล้วก็ประชาชนทั่วไป เพราะขณะนี้เป็นอันที่ทราบกันว่า จำนวนยอดผู้ป่วยที่เป็นโควิดเนี่ยนะครับมันก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ทุกวันนะครับ ชุดยังชีพนี่ก็จะสำหรับใช้สำหรับคนไข้ที่สำหรับทำ Home Isolation กับCommunity Isolation นะครับสำหรับชุด PPE กับชุดหน้ากากนี่ก็จะสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็คิดว่า ทั้ง สองสิ่งนี้ก็คงจะช่วย ให้ก่อให้เกิดแก่ประชาชนแล้วก็กำลังพลของกองทัพเรือต่อไปขอขอบคุณมากครับ
ในนามบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน ดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.วิไลลักษณ์สกุลภักดี ได้นำ เสื้อ PPE จำนวน 200 ชุด และก็หน้ากากอนามัย ทางการแพทย์ทั้งหมด 5,000 ชุด เพื่อมาร่วม ในการดูแล แพทย์และก็ผู้ป่วย จากโรคโควิดค่ะ
ต่อจากนั้นกรมแพทย์ทหารเรือ โดยพลเรือตรีสุรสิงห์ประไพพานิช รองเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือ ได้ทำพิธีมอบคืนต้นฉบับตำรายาของกรมหลวงชุมพร ที่ทรงเรียบเรียงไว้เองจำนวน 15 เล่ม ให้มูลนิธิราชสกุลอาภากร ในพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์โดยมีหม่อมราชวงศ์จิยากรอาภากรเสสเวชประธานกรรมการมูลนิธิเป็นผู้รับมอบ พร้อมทั้งยังได้พาเยี่ยมชมอาคารเฉลิมพระเกียรติ เรื่องการแพทย์บูรณาการ โดยภายในได้แนะนำชีวประวัติหมอพร หรือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ผู้ทรงใช้การแพทย์แผนไทย ผสมผสานกับการแพทย์แผนใหม่ในยุคนั้น รักษาโรคที่หายากได้ผลดีอย่างมากมายนับเป็นผู้ทรงบุกเบิกการแพทย์บูรณาการอย่างแท้จริง อีกทั้งมีการสืบสานและขยายผลต่อมาจนถึงปัจจุบัน มีการเขียนตำรายาสมุนไพร รวมถึงบอกเล่าวิธีการรักษาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ด้วยการแพทย์บูรณาการ ตำรับยาสมุนไพร และการปรับธาตุต่างๆในร่างกาย และความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทย อาทิ ธาตุเจ้าเรือน ซึ่งมีอิทธิพลต่อสุขภาพและพฤติกรรมของแต่ละคน เพื่อให้ท่านที่สนใจได้เยี่ยมชม และศึกษาหาข้อมูลเพื่อเป็นความรู้ต่อไป ซึ่งกรมแพทย์ทหารเรือกำลังดำเนินโครงการศูนย์การแพทย์แผนไทยหมอพร และการแพทย์ผสมผสาน โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ซึ่งจะเปิดบริการให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจ และตรวจรักษาผู้ป่วยด้วยหลักการแพทย์บูรณาการในต้นปี 2565 อีกด้วยค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะเป็นโอกาสอันดีที่ทาง มูลนิธิราชสกุลอาภากรนะคะเราก็ได้รับมอบ ตำราแพทย์แผนไทยซึ่งฝากเอาไว้ที่ทหารเรือนานแล้วนะคะในวันนี้มูลนิธิราชสกุลอาภากรก็จะนำกลับไปรักษาเก็บรักษาไว้เพราะว่าตำรานี้ก็100 ปีแล้วนะคะเพราะนั้นก็จะต้องได้รับการเก็บ ได้ดีนะคะแต่ว่าเราได้ทำซ้ำหมายความว่าก็จะมอบให้กับกองทัพเรือเป็นทดแทนให้นะคะแล้วก็สำหรับตำรายาอันนี้ก็เป็นตำรายาของเสด็จปู่กรมหลวงชุมพรนะคะ ท่านก็เขียนเอาไว้แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นถ้าจะเผยแพร่ตอนนี้ก็จะดีมากนะคะเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ว่าคนก็กลับมาใช้การแพทย์แผนไทยแล้วก็ใช้สมุนไพรไทยซึ่งขณะนี้ก็คือท่านเจ้ากรมนะคะทางกรมแพทย์ทหารเรือแล้วก็หลายๆแห่งของที่กรมแพทย์ดูแลอยู่นะคะก็มีการ ดูในเรื่องของมีแพทย์แผนไทยด้วยดังนั้นในเรื่องของตำราแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนทุกๆฝ่ายรวมทั้งประชาชนทั่วไปด้วยดังนั้นก็หวังว่า สิ่งที่ได้ทำแล้วก็จะออกเขียนออกมาเป็นหนังสือนะคะสิ้นปีนี้ก็น่าจะสำเร็จแล้วก็จะเป็นการเผยแพร่แต่สำหรับต้นฉบับก็จะเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะก็ขอบคุณกองทัพเรือที่ได้กรุณาดูแลให้เรามาเป็นเวลานานแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
ก็คิดว่าผู้ป่วยเนี่ยจะมีทางเลือกได้อีกหลายทางนะฮะนอกจากการแพทย์ปัจจุบันแล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้เป็นลักษณะของแพทย์ทางเลือกคือแพทย์ทางไทยหรือผสมผสานกัน เพราะว่าเซเตียเนี่ยท่านทรงเป็นพระบิดาของการแพทย์แบบผสมผสานคือแพทย์แผนไทยแล้วก็ผสมผสานกับแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ ก็คิดว่าหลังจาก อาคาร ที่เราใช้จะเป็นอาคารของอาคารเอ็กซเรย์เก่าตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับคิดว่า ก็คงจะเริ่มใช้เปิดประมาณเดือนหน้านะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะให้ประชาชนมารับใช้มาใช้บริการได้นะครับก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อกำลังพลแล้วก็กองแล้วก็ประชาชนทั่วไปในการที่จะเลือกหนทางในการรักษาได้เพิ่มมากขึ้นครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
สีสันแห่งกองทัพ วันนี้เรามาร่วมรับฟังการบรรยายพิเศษเรื่อง แนวความคิดเกี่ยวกับภาวะผู้นำสำหรับนักศึกษาวิทยาลัยกองทัพเรือรุ่นที่ 53 โดยได้รับเกียรติจากพลเรือเอกไพโรจน์แก่นสาร เป็นวิทยากรพิเศษในครั้งนี้ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2564 ณ กรมยุทธศึกษากองทัพเรือ โดยเริ่มบรรยายด้วยหัวข้อ ความหมายของผู้นำ คือบุคคลผู้มีความรู้ความสามารถในการโน้มน้าว ชักจูงใจให้ผู้อื่นทำตามด้วยความยินยอมพร้อมใจ โดยมิได้บังคับข่มขู่แต่อย่างใด และได้ชี้แจงถึงความหมายของภาวะผู้นำ คุณสมบัติพื้นฐานของผู้นำที่ดี และปัจจัยสำคัญในการสร้างความเป็นผู้นำ ในการบรรยายยังมีการถามตอบจากผู้รับฟังเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิด และสอบถามข้อสงสัยกับทางวิทยากรเป็นระยะระยะอีกด้วย สำหรับการบรรยายในครั้งนี้ยังเป็นการบรรยายในรูปแบบ Social Distancing ผ่านระบบ WebEx เพื่อน้อมรับความปลอดภัยในช่วงสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามนโยบายของรัฐบาลอีกด้วยค่ะ
ผมพลเรือเอกไพโรจน์ แก่นสาร ได้รับเกียรติ เชิญมาบรรยายในหัวข้อ แนวความคิดเกี่ยวกับภาวะผู้นำสำหรับนักศึกษาผู้เข้ารับการอบรมในหลักสูตร วิทยาลัยการทัพเรือรุ่นที่ 53 ซึ่งจะมีการบรรยายวิชานี้ และมีการสัมมนาด้วย ผมก็เป็นหนึ่งใน อาจารย์ที่ได้รับมอบให้มาบรรยายนะ สำหรับนักศึกษาระดับนี้ก็คือผู้ที่เป็นทหารชั้นผู้ใหญ่ ของกองทัพเรือนะ ก่อนที่จะเป็นนายพลหรือก่อนที่จะมีโอกาสเข้ารับการศึกษาในวปอ.หรือ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร แต่ละเหล่าทัพก็จะมีหลักสูตรของตน จุดมุ่งหมายหลักของวิชานี้ก็คือ เพื่อให้ทุกคนได้มีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเป็นผู้นำที่ดีเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร มีบทบาท ในการนำทีมหรือในการสร้างองค์กรให้เข้มแข็งได้อย่างไร ข้อควรประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เป็นที่เคารพศรัทธาของผู้ร่วมงาน หรือของคนในทีมคนในองค์กร มีการชี้แนะกันทั้งทางโลกทางธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องพวกนี้นะ ก็สามารถจะนำไปใช้ประกอบการปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ เราเน้นเรื่องการแลกเปลี่ยน ความคิดเห็น เพราะแต่ละท่านที่เข้ามารับการอบรมเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการ เป็นผู้นำในระดับต่างๆมาแล้วพอสมควร แล้วก็มักจะมีทั้งคำถามและความเห็นเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกัน ก็จะช่วยให้เรามีความเข้าใจเชิงกว้างและเชิงลึกมากขึ้น ทุกคนก็ได้ประโยชน์ร่วมกันตามไปนะ
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง